สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในการหาปุ่ม ซึ่งผมไปหาโหลดแมปใน Google Play Store แล้วก็หาแอปที่มันมีรูปที่ขุดว่าแล้วก็โหลดมาแล้วก็หาแมปบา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 ซึ่งวิธีการเล่นผมก็เล่นไปด่านหนึ่งแล้วแหละ ซึ่งพอผมเล่นมันจะเป็นคือด่านไม้นะ คือสมมุติว่าข้างบนนั้นมีปุ่มใช่ไหมแล้วมันก็มีปุ่มอยู่นี่ไงให้เราเนี่ยกระโดดออบบี้ไปนะ นั่นข้างบนนั้นจะมีปุ่มเว้ย นี่เขายังมีปุ่มเว้ย เอ๊ะ คือมันต้องไปให้ถึงเลยอะคือต้องแบบกดถึงระยะประชิดเลยคือแบบแต่ว่าจะเล่นในไลฟ์สดนะที่ก็เล่นในไลฟ์สดแต่นี่มา เพื่อจะมาลูกหลานนะ ถวายเมื่อไหร่มันจะไปได้เนี่ยจะไปได้ตอนไหนวะโคตรค้างกระตุกเลยอะเฮ้ยทำไมมันค้างกระตุกจังวะกูสังเกตไว้โคตรค้างโคตรกระตุกเลยแป๊บหนึ่งกูลบข้างบนในมือถือก่อนค้างเป้งเลยอะไรวะเนี่ยเต็มไม่หมดเลยมันไงตรงนั้น กดจ้ะเอ้ามันเป็นไผนี่มันนุ่งจังไผนี่มันจังไผมันค้างจังไผมันค้างจังวะมันค้างจังวะมันค้างจังวะโอ้ยมันโคตรกระตุกเร็วโอเคกูไลฟ์สดไอ้นุ่นยังดีกว่า Roblox ความค้างระดับชิบหาย วายหมด หมดไหม ตอนนี้ยังไม่ถึงนะ เอ้า โคตรค้างเลยทุกคน อื้อ มา โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ในนู้นด้วย มันอยู่ในลาวา ไม่ มันน่าจะอยู่ในนั้นแหละ นี่ กดเลย คืออะไรวะเนี่ย น้ำ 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 God is not the teacher David แล้วก็ทางนั้น เออ นี่ไง เจอปุ่มแล้ว อันนี้ทุกคนเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ทำให้เรากรีดตาเฉยๆ กด ไฟมันร้อนแรงเกิน ไฟมันร้อนแรงเกิน มันร้อนแล้ว โอ้โห เผาใจเธอ มันเผาใจฉัน เหมือนกับตัวที่มันที่อยู่กับคนอื่น แล้วพอฉันเห็นมันก็เผาใจกูไปด้วยเลย ซึ้งเชี่ยเลยสัตว์ไอ้ อย่าบอกนะต้องไปทางนั้น เดี๋ยวมันกันวะ เจี๊ย แจ็ค ฉันบินได้ เว้ยเลย แจ็ค ฉันบินได้ ว้าย โอ้ย เฮ้ย จ้า จ้า จบไปเลยเว้ย ไอ้โง่จ้า เฮ้ย จ้า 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 เกิดมาเป็นลูกโอชิ อ้าว จะได้แล้ว โอ้โห แล้วมันจะไปยังไงล่ะ อ้อ กวนตีนละครับ โอ๊ย เต็งเกเตะ เล่นเต็งเกเต็งเก โอเค ก็เริ่มมีอะไรคิดแบบเดิมที่จะ เข้าไปได้ ไปได้สุดโรบล็อกเหมือนเดิมแล้ว ฮอกซี่ บาราวิดาฮิตอกซี่ อดีตชาติ การหวานแจ๋ว ต้องพุ่งตัวไป จ้า โอ้ย เกลียด เกลียดมากเลย เกลียดสัสๆ ต้องด้วยความเร็วนะ เออ กูว่าเลย ติดของหว่า ไม่มีรถ เอามา ไปไหน ไปทางนี้เปล่า ไปทางนี้ขึ้น โอเค แล้วก็ไปทางนี้ อึ๊บ ก็ไปทางนั้น เฮ้ย อะไรด่ะ ตุลาเลย โอเค เอามาขึ้นให้ดูเว้ย เอาขึ้น ใจเฉย มึงอย่าตามกูมา ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้วอะไรต่อ ต้องเริ่มจากอันนี้ แล้วไปอันนั้น แล้วไปอันนั้น โอเค อ๋อ มันล่องหนนี่เอง แล้วก็กระโดดนี่บล็อกหนึ่งนะ นี่สอง อ๋อ บล็อกก็ได้ อาจจะสองบล็อกแหละ เฮ้ย จุ๊บ สองบล็อก ตอนนี้ต้องให้สุดแล้วก็ไปต่อ ไปต่อ ต่อยอันนี้กูนั่งอยู่ระหว่างตรงนี้แน่นอนเลย จ้า กูทำได้ กูทำได้ เวนอะไรอะ เอาไทยนะแล้วเลี้ยวไฟ มาดิ มาดิ โอเค มาดิ เออ เดี๋ยวฮะ ตัวนั้นเจ้ายังฮักยิ่ง ตัวเจ้านั้นยังฮักยิ่ง ตัวเจ้านั้น เฮ้ย จ้า เฮ้ย มันได้เว้ย มันได้ จริงๆ มันได้เว้ย แต่กูต้องรีบ นิดนึงจะ อุ๊ย โอ้โห มันไม่ได้ ต้องมีกำแพงล่องหนมากั้นกูด้วยนะ จะไลฟ์สด ต้องพยายามอย่างสุดความสามารถ โอ้โห ไลฟ์สดนี่ไม่ตั้งง่ายๆ นะ มันต้องตั้งค่าอะไรเยอะมากเลยนะ ลองไลฟ์สดดูไหมล่ะ ลองไลฟ์สดนี่ ผมก็ตั้งค่าอยู่นิดนึงนะ ก็คือต้องเปิด Activity Web หรือระบบป้องกันภัยก่อนนะ คือถ้ามันไม่เปิดนะ มันก็จะไม่ใช้เต็มรูปแบบนะ แล้วคือถ้าไลฟ์มันจะไลฟ์ได้แค่อยู่ใน YouTube อย่างเดียวนะ แต่กูสามารถไลฟ์ใน TikTok ได้นะ แต่ คือแบบว่าจะฆ่ามึงถ้ากูยังไม่ผ่านนะเจ้าของแมป เอ๊ะ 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 แปลกๆ กูเริ่มหนักใจแล้วนี่ มันบล็อกล่องหนเต็มไปหมดเลย เออ นะ ดูดิ มันกดไม่ถึง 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 เจ้าอะไร เออ ตรงนี้ คือตรงเนี้ยมันต้องระวังให้ดีเว้ย ถ้าใครจะโหลดมาเล่นก็ระวังด้วยนะ มันมีบล็อกล่องหน เจ้านั้นฮักยิ่ง แล้วกูไม่รักมึงเลยนี่ กูไม่ชอบขี้หน้ามึงอย่างแรงเลยนี่ เออ มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย โอ้ my god จริงๆ ว่าจะหาแบบที่ต้องฆาตกรรมตัวเองนะ โอ้ มันไม่ผ่านสักที ช่างแม่งนะ